ครับผมสวัสดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะวันนี้ ละครเวที
เฮ้ยสนุกสนุกมาก
เป็นครั้งแรกของการดูละครเวทีไหม
ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่าเป็นครั้งแรกของแนวเรื่องแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกชองป่ะเขาเรียกแบบเนี้ย
ค่ะ
สไตล์แบบเนี้ย
ก็คือเรื่องผี
อ่ะใช่แล้วเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากมันมันเป็นแนวที่เราไม่เคยดูแล้วก็ทำให้เรา ตกใจไปกับมันอ่ะเราทำให้เราเข้าไปอยู่ในเรื่องของมัน
อ่ะ งั้นบอกแบบ เอาแบบไม่ spoil เชิญชวนคนมาดูหน่อย
ครับ คือผมต้องบอกก่อนว่าบางคนพอเห็นว่ามันเป็นหนังผีเป็นแบบละครเวทีผีจะกลัวคือไม่ต้องกลัวว่ามันน่ากลัวคือมันก็มีมุมน่ากลัวแหละแต่ว่ามันมันครบรสมันมีทั้งสนุกตลกแล้วก็มีเศร้ามีครบรสเลยอยากให้เสียตังค์มาดูกันเพราะว่าคุ้มแน่นอน
ถ้ามีโอกาสเราอยากลองไหมสัก
ละครเวทีเหรอจริงๆอยากลองเหมือนกันแต่ว่ามัน มันน่าจะเกินตัวไปหน่อยสำหรับตอนนี้ถ้าเกิดเป็นละครเวทีที่ไม่ใช่ร้องอะผมว่าผมพอไหวแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ musical เลยมันน่าจะ ยังไม่ถึงขั้นนั้นขอฝึกวิชาก่อน
อ่ะโอเคแต่พูดถึง
ครับ
วิชาขอแสดงความยินดีก่อนกับ
อาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากมาก
เป็นยังไงครับวันนี้ได้รู้ว่าเราเข้าชิงนาฏราช
คือจริงๆเพิ่งรู้เลยเพิ่งรู้ เพิ่งรู้เมื่อตอนแฟนคลับแท็กมาว่าแบบอุ๊ยชื่อเราเข้าชิงแล้วก็ เราดีใจดีใจแล้วก็เราไม่ว่าผลมันจะออกมาแบบไหนเราก็เราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่เรา ได้มีชื่อเข้าชิงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเกณฑ์การคัดคืออะไรแต่แบบ เรารู้สึกดีใจมากที่มีชื่อเราอยู่ในนั้นเรา เรารู้สึกว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นรางวัลที่มันได้มามันคงเป็นของทุกคนของแฟนคลับทุกคนที่แบบเราตั้งใจทำให้มันออกมาดีเพื่อทุกคนจริงๆ
มีคุยกับรุ่นพี่ที่เข้าชิงเนี่ยพิเศษ
เฮ้ยยังไม่คุยเลยยังไม่เจอเลยอยากเจอมากเลยเดี๋ยวว่าจะไปคุยก่อน <chuckles>
เรา feedback คนรอบข้างเป็นยังไง
feedback เมื่อตอนมาเจอเจอครูหนิงครูหนิงก็บอกยินดีด้วยนะบอกยินดีอะไรครูยังไม่นี่เลยแค่เข้าชิงเองแต่แบบว่า ทุกคนก็ดีใจดีใจไปกับเราว่าแบบเรามีชื่อเข้าชิงในรางวัลครั้งนี้ครับ
ไอจีเราอ่ะ
อาครับ
สิงสาราสัตว์
ชิงสา อ๋อชอบถ่ายลงเนี่ยเหรอเฮ้ย่ผมคนรักสัตว์นะ
ใช
ไม่ผมจะบอก
สัตว์รักเราไหม
<chuckles> สัตว์ไม่ค่อยรักเราเท่าไร ล่าสุดผมเพิ่งโดนแมวหลอกตบนมแพะไป
โอ
เอ้อ
อ่ะถามถึง
ครับ
Four minutes เดี๋ยวเรา selection
อืม ครับ จริงๆทุกคนตอนนี้กำลังแยก ซุ่มฝึกวิชาอยู่ก็รอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นโชว์อะไรมันจะเป็นมันจะมีโชว์อย่างที่ทุกคนอยากดูไหมหรือว่ามันจะเป็นไปในแนวไหนก็ไม่มีใครรู้หรอกครับ บาสก็ยังไม่รู้ <laughs>
พี่ไมค์รู้ไหม
พี่ไม้ไม่พี่ไม้ไม่รู้หรอก <laughs> พี่ไม้พี่ไม้รู้เปล่า
รู้เรื่องอะไร
<laughs> ว่า
รู้เรื่องอะไร
Last four minutes คือมันมีอะไร
อะไรนะ
ไอคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของ four minutes Final four minutes มีอะไร
ไม่ได้ดิไม่อยากมีปัญหา
<laughs> ครับ
งั้นฝากถึงแฟนๆที่สนับสนุนเธอวันนี้เป็นนักแสดงที่มีชื่อเข้าชิงรางวัล
อ่ะครับผมก็ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่เชียร์ขอบคุณที่มีคนบนว่าแบบว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณขอบคุณจริงๆแล้วก็ไม่ว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลก็ขอให้รู้ไว้ว่ารางวัลนี้เราทำเพื่อคุณจริงๆไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจไปกันต่อครับ